สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นมีรถสวยๆนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะคะ และที่สำคัญราคาถูกที่สุดในตลาด เป็นรถมือเดียวป้ายแดง และที่สำคัญเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นรุ่น 1.8 HEV Premium Safety นะคะ ได้เป็นรถปี 2021 เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ ตั้งขายอยู่ที่ 919,000 บาท บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ น้องๆ ป้ายแดง warranty ศูนย์ 5 ปี 150,000 กิโลยังอยู่ และที่สำคัญ warranty แบตเตอรี่มีให้ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยนะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัว Corolla Cross นะคะ ปี 2021 นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน 879 จังหวัดสระบุรี อันนี้เดี๋ยวทางเรานะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของคนแต่งเนี่ยเจ้าของคนเก่านะคะ ได้มีการติดตั้งชุดแต่งนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ออกจากศูนย์ป้ายแดงกันไปเลยนะ และในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับหลอด LED ที่เป็นเส้นนะคะ ชุดโคมไฟตกแต่งด้วยสีฟ้า เพื่อบ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ และด้านหน้ามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ 1 คู่ ติดตั้งจากโรงงานในส่วนของตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะนี่ของเขานะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็ก 5 รูนะคะ ของแท้จากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ อันนี้ได้เป็นขอบ 18 กันเลยนะคะ เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ที่มีรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และในส่วนของตัวยางมาพร้อมกับยางมิชลิน ได้ยางสัปดาห์ที่ 35 ปี 2021 นะคะ รหัสยาง 22550 R18 เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้อีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลย และในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ นี่เห็นไหม ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวยังอยู่ครบ ที่ด้านแก้มก็จะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นตัวไฮบริดนั่นก็คือเครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินสลับกับไฟฟ้านั่นเองเนาะ และตัวกระจกนะคะก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย และกระจกมองข้างตัวนี้ทั้งพับและปรับนะคะ จะเป็นแบบระบบไฟฟ้า ฝาครอบนะคะ จะได้เป็นสีเทาฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะคะ รอบคัน และที่สำคัญ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย ถัดมานะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากสีเดียวกับตัวรถเลย และที่ด้านข้างนะคะ มีชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง Cross ของเขานะคะ ตรงรุ่นมาให้เลยอ่ะนุ่นให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ อยู่ครบ และสีของตัวรถนะคะ เป็นสีเทาฟ้านั่นเองนะคะ เป็นสีพิเศษตอนเปิดตัวป้ายแดงเลย ซึ่งสีนี้นะคะ ออกป้ายแดงมานะคะ ต้องมีการบวกเงินเพิ่มด้วยนะคะ แต่ว่าทางบริษัททอโต้เนี่ยให้ราคานี้กันไปเลยนะคะ 919,000 บาท ปี 2021 เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เรารับประกันเรื่องตัวรถเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการเปลี่ยนสี และก็ที่สำคัญไม่มีการตัดต่อตัวรถมาด้วย ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบนซินสลับกับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมากนะคะ และในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ มีในส่วนของครีบฉลามนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ สปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายที่เป็นสีดำนะคะ ค่อนข้างตัดกับสีของตัวรถ และจะมีในส่วนของ roll bar ด้านบนหลังคา ซึ่งบอกเลยว่ามีเฉพาะตัวท็อป และมีตัวโครเมียมนะคะ ตกแต่งไว้ที่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นรุ่นของเขาเลยนั่นก็คือ Corolla Cross และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนั่นเองนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ เรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะนี่มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกระจกบานด้านท้ายที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเขาก็ใช้งานได้เป็นปกติ และที่สำคัญยังเป็นกระจกของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ตรงกลางก็มีโลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลาง ส่วนคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีการตกแต่งนะคะด้วยตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Corolla Cross นั่นเองนะคะ และด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรโครเมียมที่เป็นไฮบริดนั่นก็คือเครื่องยนต์ และที่สำคัญมีในส่วนของตัวชุดแต่งด้านท้ายนะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตสีดำนะพร้อมกับท่อคู่ด้านท้ายให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตกแต่งจากศูนย์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังหรือว่าประตูที่ 5 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบบระบบไฟฟ้าสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านท้ายและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของตัว kick sensor ด้านท้ายด้วย พอเปิดมานะคะ ตัว Cross เองเนี่ยจะเป็นรถที่มี body นะคะในการเก็บของค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บได้เยอะมากๆเลยเนาะมีในส่วนของถาดยางรองท้ายตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และที่สำคัญปูพรม diamond cut นะคะ สีแดงสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะเปิดให้ดูในส่วนของด้านล่างกันนะ สำหรับตัวใหม่นะคะ จะไม่มียางอะไหล่สำรองให้แล้วนะคะ แต่จะมีชุดป่าลมฉุกเฉิน เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ไว้ติดรถนั่นเอง ส่วนรายละเอียดโครงสร้างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเรียงกันสม่ำเสมอเลย ซึ่งบอกเลยว่าโครงสร้างเดิม ตัวน็อตประตูด้านหลังเป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่ครบเลยนะคะน็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าบริษัททอเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ เพราะเราอ่ะคัดรถคุณภาพเกรด A ทุกคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมเดี๋ยวนุ่นจะปิดให้ดูนะคะ ซึ่งอันนี้นี่ก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะปิดอย่างช้าๆแบบนี้ และที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ซึ่งบอกเลยว่ามองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนและเรียลไทม์เป็นอย่างมากเลย เข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในกันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะภายในเนี่ยเขาจะเป็นโทนนะคะ สีดำตกแต่งด้วยสีแดงนั่นเองเป็นสี two-tone ดำแดงเนาะนี่เห็นไหม แผงประตูด้านในนะคะ มือเปิดเนี่ยจะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ ด้ามจับด้านในก็ตกแต่งด้วยเมทัลลิกเนาะ นี่ที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า ตัว central lock ตัวล็อกกระจกและกระจกก็ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate นะ ก่อนที่จะไปถึงพวงมาลัยนะคะ นี่ให้ดูมีปุ่มเยอะแยะมากมายให้เล่นนะคะ นี่ที่เปิดประตูด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะ นี่แล้วก็เป็นไฟสูงนะคะ ที่เปิดออโต้นะคะ เห็นไหม สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย มีในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าตัวท็อปนะคะ ออปชันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนี่แล้วก็กุญแจนะคะ เป็น Smart Keyless นะคะ กับปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกนะคะ ก็กดปุ่มนะคะทำการสตาร์ทได้เลย ซึ่งบอกเลยว่า ตัวไฮบริดนะคะ เสียงเงียบมากๆเลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2021 กับเลขไมล์อยู่ที่ 42,318 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ ใครได้ไปนะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 300,000 บาทกันเลยนะคะ แล้วก็จอกลางนะคะโอ้โหเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนั่นเอง ซึ่งสามารถนะคะฟังวิทยุ FM AM ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย ซึ่งเป็นของแท้จากโรงงานนะคะ นี่เห็นไหม มีฟังก์ชันให้เล่นนะคะ เยอะแยะมากมายเลย และเวลาเรานะคะเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะเป็นจอนะคะ แสดงผลของกล้องมองหลัง ซึ่งเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เห็นนะคะในส่วนของมุมรอบตัวรถด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ตัวท็อปนี่คือทุกอย่างนะคะเขาค่อนข้าง ครอบคลุมกันเลยทีเดียวเนาะ นี่เห็นไหมคะ มีมุมให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะ มาต่อกันในส่วนของตัวแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาเลยนะคะ ปรับความเย็นความแรงอัตโนมัติเลยนะ แล้วก็นี่เห็นไหมมีช่องเก็บของ ในส่วนข้างเกียร์นะคะ จะมีในส่วนของ3โหมดเลยนะ เป็น EV โหมด มีโหมดสปอร์ต แล้วก็ Drive Mode แล้วก็นี่มีโหมดการลื่นไถลด้วยนะสำหรับเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นแบบเกียร์ถุงลักษณะตรงแบบนี้เลยนะคะ ก็ขับค่อนข้างง่ายนะคะ จับได้แบบค่อนข้างที่จะกระชับมือเลยนะคะ อ่ะ มาต่อกันนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะ ซึ่งจะได้เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตั้งแต่ผลิตออกมาจากศูนย์ป้ายแดง แต่ว่าเบาะคนขับนะคะ จะเป็นแบบเบาะหนังสีแดงปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีนะคะ รอยช้ำคือน้อยมากๆเลย แล้วก็นี่เห็นไหมคะเพดานด้านบนจะมีในส่วนของตัวซันรูฟนั่นเอง ซึ่งเป็นหลังคานะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนะคะนี่ก็เป็นเบาะหนังสีแดงเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่านนะคะนี่ใหม่มากนะ ด้านล่างก็มีปูพรม diamond cut แดงดำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแอร์ตอนหลังด้วย ด้านล่างมีช่องนะคะ ในส่วนของช่องจ่ายไฟให้อีก 2 จุดเลยนะคะอ่ะในส่วนของตัวนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ จะเป็นช่องวางพนักวางแขนหรือว่าวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วย เพดานด้านบนนะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินสลับกับไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 1,800 ซีซีนะคะ ซึ่งตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ และที่สำคัญไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยสำหรับคันนี้warranty ศูนย์มีให้ถึง 5 ปี หรือ 150,000 กิโล และในส่วนของแบตเตอรี่มีให้ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับน็อตฝากระโปรงนะเป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ โครงสร้างเดิมน็อตแก้มก็สีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะ โครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบคันด้านหน้านะคะ ก็เดิมๆตรงๆนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยพลาสติกนะคะ ยังแบบสภาพยังใสยังดีอยู่เลยนะ ใหม่มากๆเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย เม็ดอาร์คฝั่งด้านขวาน็อตแก้มด้านขวาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรง เห็นไหมคะว่าสภาพใหม่มากๆเลยน็อตยิบทุกตัวก็ยังอยู่ครบ สุดท้ายสติกเกอร์สีสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานทุกจุดยังอยู่ครบเลย ซึ่งทางบริษัทธออโต้การันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่า ตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญ ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่และนุ่นก็รีบรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ กับ Toyota Corolla Cross 1.8 HEV Hybrid นะคะ Premium Safety ปี 2021 กับราคา 919,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 004 2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ